อ้าว นั่งคนเดียวพี่เฟสไปไหนอะ ฮะ
ไม่รู้ว่า
เออพี่เฟสไปไหนวะถ่ายคลิปเนี่ยโอ้เช้าอ่ะ นะ ให้ชี้เราอ่ะไปไหนหมดวะ เดี๋ยวรอกันแล้วกันนะรอพี่เฟสกันรอพี่เฟสพี่ตังก่อนนะใช่ป่ะ ไปไหนกันไม่รู้ช้านะ ถ้าถ่ายคลิปแล้วไปไหนกันก็ไม่รู้ อืม
โอ้ยเสียงเวทใจ
ใช่ป่ะเฟสไปไหนอ่ะ
เสียงเวท
อ่ารอน้องเฟสก่อนนะ
ขอเพจจะมาแล้ว เพจจะมา
เฟสสวัสดีครับมาแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะครับวันนี้ครับมาเจอกันกับน้องชีกับน้องเฟสอีกแล้วนะครับ
ขาเป็นผีอยู่แล้วนะ
อ่า โอ้ยนี่เลยกันเห็นไหมกะเลี้ยวไปไหนกันมา ทาแป้งหน้าขาวกันหมดเลยเอาดูดิดูดูดูน้องตังน้องตังครับ นี่น้องตังน้องใหม่น้องใหม่ นี่ให้รับเชิญ
แขกรับเชิญ อ้าวแล้วของกู
นี่เราเราจะไปทำอะไรกันวันนี้เราทำอะไรกัน
ข้าวไข่ดาวเยลลี่
เป็นไงให้เยลลี่เป็นไง ไปดูน้องเฟสนะครับ
เริ่มจาก เบี้ยว
เป็นไง
แกะก่อน
อ่าแกก่อนนี่ครับไข่ดาวเยลลี่เป็นเงี้ย
ไป
ซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปนะครับชิ้นละสิบบาทบางทีก็สิบห้าบาทนะครับนี่ น้องเฟสกับน้องอาชีครับน้องตัง ให้น้องไปแกะเองก่อนนะโอ้โหผีมาละ <laughs> ยังก็ผีเลยอ่ะ นี่
ไอเวท
นี่น้องน้องชีแกะได้แล้ว อุ้ย
แกอาแกะตังหน่อย
อ่า
ไม่เป็นไร ตีมา
นี่ทะยางต้องตามทะยางเฟสทะยาง
เออ
อ่าดู นี่ครับ
อืมเทผสม
ผสมกัน มันมันเป็นอะไรอะปอแปะเหรอ
ใช่
อ๋อเป็นปอแปะนะครับ
เทผสมมัน
เป็นปอแปะ
ไอตาไก่คิดคนแล้ว
นี่น้องน้องชี้ไม่ทำเลยครับชี้เล่นรถข้างหลังนู่นดูพี่ทำกันนะครับ นี่ดูครับดู ดูเสียงนะครับดูเสียงนะครับ
อยากแซงนานเลย แกะนี่
นี่แกะยากเลยเนี่ยนะ
ยากสิแกะ
นี่ดูไข่ดาวไข่ดาว
ยาก แกะยากนี่
นี่ดูเสียงดูเสียงน้องตังออกมาใกล้ๆน้องเฟสแล้วพี่เฟสแล้ว ฮัลโหลมาใกล้ๆฟังเสียงดูเสียงแล้วดูเสียงนะครับ
ว่าเสียง
ดูเสียงนะครับ
ตังไม่ใช่น้องแล้วตังเป็นเพื่อนแล้ว
โอ้
อืม
ดูเสียงครับดูเสียงลองกินลองกินกัน
ป้าแกะป้าป้าแกะเฮ้ย
ลองกินลองกินลองกินแล้วเรื่องไม่เรื่อง
ยูไข่ยูไข่ของตังเลยไปเลยป้าป้าแกะป้าป้าแกะป้าป้าแกะป้าป้า
แล้วใคร นี่ ไข่ไข่แตก ไข่แดงแตกอ่ารอก่อนรอก่อนรอก่อนเดี๋ยวเราค่อยกินพร้อมพร้อมพร้อมกันพร้อมกัน
ไข่แตกไหล
เอาชี้ทำอะไรครับ ใส่ไข่เหรอใส่ได้เปล่า
ใส่ไข่ใส่ออกเลยไหม
อ่ะพี่เฟสพี่เฟสช่วยหน่อยช่วยช่วยช่วยน้องหน่อยช่วยน้องหน่อยเราอ้าว อ้าวอ้าว
เอา
นี่เราก็ห่างหายคลิปทำคลิปกันไปนานนะนะ
ใช่
ประมาณสี่ห้าเดือนได้ครับทำห่างหายกันไม่มีเวลามาทำคลิปไม่ให้คนดูดูเลยครับ โอ้ นี่ดูพี่เฟซให้น้องอาชีนะครับ
ใส่ผสม
นี่ใส่ยางเฟซใส่ยาง
ใส่ผสมไม่
น้องเฟซใส่ไม่ได้เลยดูใส่ยาก
โอ้ย ใส่ผสม
อ้าวใส่ผสม ไข่สองสีอ่ะ
รับได้เลย
อ่ามากินกินนี่กินกินกันเลย
ชี้เสร็จแล้วครับ ไข่สามสี่ครับ เป็นสี่สี่
โอ้ดูโอ้โห นี่มันกินเลยอะไรอะยัดเลยโอ้โหหมดแล้วคำเดียวชิ้นใหญ่กว่านั้นน่ะโอ้ ดูพี่ตังกินเลยตังกินเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โหดูชิ้นอันชิ้นซดซดตามพี่ตังครับดูครับโอ้โหอร่อยไหม โอ้โหแข่งกันกิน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 
แบบ
ดูเสียงดูเสียง
ไอ้แบบแบบ
ดูเสียงเลยปอแปะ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 เลยครับ
พี่ปังหนูด้วย
โอ้โห เสียงเสียงในปากนี่ปอแปะปอแปะเลยนะ นี่ ชี้มาอย่าง
กินหมดแล้ว
หมดแล้วโหชี้กินมาแล้วล่ะพอนึกว่าหก โอ้ ชี้หมดแล้วน้องชี้กินหมดแล้วนะครับไม่น่าเชื่อน้องชี้กินหมด มันเป็นวุ้นเหรอวุ้นเยลลี่เหรอ
ใช่
อร่อยไหม
อร่อย อร่อย
อร่อยเป็นชี้อร่อยไหมน้องชี้กินอีกไหม
จะให้ของแท้แล้ว
อืมนี่
ต่อไป
ให้ให้น้องๆกินไปก่อนนะครับน้องชี้กับน้องเฟสกับน้องตังก็กินกันหมดแล้วนะครับนี่ น้องเฟสเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งโอ้ค่อยๆกินค่อยๆกินไม่ต้องรีบ เฮ้ยน้องชี้ครับโอ้เป็นผีไปแล้วโอ้ยเป็นผีไปแล้ว เนี่ย วันนี้ครับก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับอ่าให้น้องเฟสบ๊ายบายกันแล้ว บายสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ครับ
พวกเราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะใช่ป่ะ
เจ
อ่าบ๊ายบาย
บาย
สวัสดีคร
ครั
บั
บ
เจอกันใหม่ครับ
ไอที่มาทางนี้แล้ว